กระเป๋ามือใหม่หัดถักเสร็จแล้วจ้าก็จะได้น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะลายก็ง่ายๆนะใช้ถักลาย F ไปเลยป้าทำคลิปให้แล้วนะคะ1 2 3คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเสร็จนะอันนี้จะแค่อธิบายให้ฟังนะเพราะว่าจริงๆวิธีถักอธิบายไปในคลิปก่อนหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นปากกระเป๋านะคะคราวที่แล้วป้าบอกให้ถักตรงนี้ 4x ใช่ไหมถักขึ้นมาทำเป็นสายกระเป๋าเอาความยาวเท่าที่เราต้องการนะคะเสร็จแล้วก็มาเย็บติดฝั่งนี้นะแล้วส่วนที่เป็นปากกระเป๋านะคะที่เป็นหูรูดแบบนี้นะถักโซ่มา2เส้นนะคะความยาวก็คือเนี่ยพอพ้นตรงนี้ไปแล้วเนี่ยให้ความยาวเท่ากับรอบปากกระเป๋าแล้วก็มาออกได้ความยาวประมาณนี้ทำแบบนี้2เส้นนะคะแล้วเวลาร้อยนะ เวลาร้อยของป้าร้อยลงไปข้าม2หลักนะคะข้าม2หลักเนี่ยตรงนี้ก็2หลักตรงนี้ก็2หลักคือร้อยลงไปข้างร้อยแทงลงไปข้างหลังก็2หลัก ข้างหน้าก็2หลักข้าม2หลักลงหลักที่3นะคะข้ามไป2ช่องแบบนี้ ข้าม2ช่องลงช่องที่3เส้นหนึ่งร้อยจากฝั่งขวาเนี่ยร้อยไปแล้วก็มาออกฝั่งขวาเหมือนกันนะคะส่วนตรงนี้ให้ออกช่องติดกันเลยนะเส้นนี้ออกช่องหนึ่งเส้นนี้ออกช่องหนึ่งแล้วก็เส้นฝั่งซ้ายนะก็ร้อยจากฝั่งนี้แล้วก็มาออกฝั่งซ้ายเหมือนกันนะคะคนละช่องแบบนี้นะคะแล้วตรงที่ข้ามเนี่ยทุกเส้นเนี่ยก็ให้เป็นช่องเดียวกันเลยนะคะเนี่ยร้อยไปช่องเดียวกันเลยไว้ติดกันทำไมต้องร้อยแบบนี้เพราะว่าเวลาเราดึงรูดนะคะมันจะได้จีบกระเป๋าแบบนี้นะนี่มันจะได้จีบกระเป๋าเป็นหยักๆแบบนี้นะคะนี่ ถ้าเราอยากได้จีบใหญ่กว่านี้นะก็ข้าม3ช่องก็ได้นะคะแต่ถ้าข้ามทุกช่องทุกช่องเลยมันจะได้ปากกระเป๋าที่เล็กๆนะแล้วเวลาเรารูดมันฝืดเกินไปหน่อยนะป้าว่า2ช่องนี้กำลังพอดีหรือ3ช่องก็ได้นะ แล้วก็ตรงปลายป้าก็ทำลูกปอมๆติดไว้กันหลุดด้วยนะคะแล้วก็จะได้น่ารักด้วยประมาณนี้นะคะส่วนดอกไม้เราก็ป้าก็มีวิธีทำอยู่ในช่องนะดอกไม้ก็ถักง่ายๆถักดอกไม้มาติดเอาก็คือถ้าเป็นมือใหม่เราถักตัวกระเป๋าด้วยลายง่ายๆมาก่อนแล้วเราก็ไปหัดถักดอกไม้หัดถักใบไม้แล้วก็ค่อยๆมาสอยติดมันก็จะน่ารักเองนะคะประมาณนี้ป้าใช้ไหม3พาย2เส้นนะคะจะเห็นว่าเห็นไหมมันอยู่ทรงอยู่นะอันนี้ไหม5พายนะคะถ้าใครชอบนุ่มๆก็ใช้ไหม5พายถักนะอันนี้ไหม4พายนะคะใช้ได้เหมือนกัน2อันนี้นุ่มมากนะสัมผัสของไหมนมเนี่ยจะนุ่ม5พายเนี่ยจะเส้นใหญ่กว่า4พายพายหนึ่งนะคะแต่ว่าถ้าใครชอบแบบอยากให้อยู่ทรงเลยเป็นกระเป๋าใช้ได้ทนทานเลยก็ใช้เป็นด้ายฝ้ายแบบนี้ก็ได้นะคะนี่จะเป็นเชือกฟอกแบบด้ายฝ้ายด้ายฝ้ายก็จะนุ่มๆนะคะเส้น2มิลนะ หรือว่าจะใช้เชือกฟอกสีแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ด้ายฝ้ายเนี่ยก็มีหลายสีนะเข้าไปเลือกในตะกร้าได้นะคะอันนี้100กรัมเท่ากันนะแต่ด้ายฝ้ายเส้นใหญ่แล้วก็เขาเรียงแบบเป็นระเบียบอ่ะมันก็เลยจะแลเป็นอันเล็กนะคะ จริงๆก็คือน้ำหนัก100กรัมเหมือนกันเส้นเขาจะนุ่มนะนี่ด้ายฝ้ายมันจะเหมือนด้ายสายสิญจน์นะทุกคนข้างในมันจะเป็นเส้นเล็กๆๆเนี้ยเต็มเลยเหมือนด้ายสายสิญจน์นะคะ ก็เลือกเอาตามใจชอบนะแต่ถ้าเป็นมือใหม่หัดถักจริงๆอ่ะมันต้องเริ่มถักจากไหมพรมนั่นแหละทุกคนเพราะว่ามันจะนุ่มกว่าแล้วมันถักง่ายกว่าจะได้ไม่ท้อแท้ก่อนนะคะลองไปถักกันดูจ้า